สวัสดีพี่ซีค่ะ ค่ะ วันนี้แม่แหววพาพี่มาดูลายหมี่บ้านน้องเพ็ญนะคะ ลายที่ 25 ค่ะ แม่แหววจำได้อยู่เป็นลายที่ 25 ลายนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ ค่ะ เป็นลายท่อนๆ เนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณพี่ที่ให้กำลังใจแม่แหววด้วยค่ะ ผืนหนึ่ง อุ๊ย ขอโทษเสียงแหบ <coughs> ผืนหนึ่งก็ทอนานอาทิตย์หนึ่งเนาะ สำหรับผืนหนึ่งต่อแต่ละผืนค่ะ น้องเพ็ญจะทออยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงจะได้ผ้าผืนหนึ่งค่ะ น้องก็ อันนี้ผืนที่แม่แหววถ่ายให้ดูรอบนั้นเนาะค่ะ อันนี้ลายต่อของผืนต่อไปค่ะ อันนี้ผืนนี้ที่ 23 ที่แม่แหววถ่ายให้พี่ดูค่ะ ก็เริ่มลาย 24 ค่ะ เรามาดูลาย 24 นำกันค่ะ ดูผ้าสวยๆ งามๆ บ้านน้องเพ็ญเนาะค่ะ ค่ะ แม่แหววก็เก็บผ้าไหมงามๆ ให้พี่ได้เบิ่งค่ะ อันนี้คือเป็นความสามารถที่ทำขึ้นมาได้ค่ะ ไหนจะต้องมัด ต้องแกะ ต้องย้อม ต้องทอเนาะค่ะ ผืนหนึ่งก็ใช้เวลานาน กว่าจะได้ผ้ามัดหมี่ผืนหนึ่ง อันนี้สามสกอค่ะ อันนี้ผืนสามสกอเนาะค่ะ ผืน 50 ใช่ไหมยาย ผืน 50 เนาะ ฮะ 50 55 ค่ะ ทางยืนเขาจะเรียกผืน 55 ค่ะ ก็คือ 55 ก็คือผืนใหญ่เนาะค่ะ ผืน 55 ค่ะ ถ้าพี่ก็คงจะรู้เลยว่า อายุผืนจะมี 37 แล้วก็ 40 แล้วก็ 50 แล้วแต่ขนาดของเราที่จะเอาเนาะ แต่อันนี้บ้านน้องเพ็ญใส่ผืนใหญ่ค่ะ แน่นหนาด้วยค่ะ เบิ่งผ้าไหมนำกันเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่แหววจะถ่ายทางนี้ให้ดูเนาะ ลองถ่ายทางนี้ดู ต้องมาเดินทางนี้เนาะ โอ้ย <laughs> ต้องมาเดินทางนี้ค่ะ อันนี้ลายเต็มตัวค่ะ ลายเต็มตัวค่ะ ผ้าไหมงามๆ บ้านน้องเพ็ญนะคะ พี่ท่านใดสนใจผ้าไหมก็สั่งแม่แหววได้เลยเด้อค่ะ ผืนละ 3,500 ค่ะ พร้อมส่งได้เลยค่ะ พร้อมส่งได้เลยค่ะ 3,500 ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ จะได้ผ้ามัดหมี่ผืนหนึ่งขนาดนี้ค่ะ อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเฮาที่ถ่ายทอดมาจนถึงทุกวันนี้ยังมีให้เราได้ทำอยู่เนาะค่ะ ยังมีให้เราได้ดูอยู่ค่ะ คือบ้านน้องเพ็ญแล้วก็น้องปูค่ะ แม่แหววถ่ายด้านนี้ให้ดูอีก ขอบคุณพี่ที่ชมผ้าไหมให้แม่แหววด้วยค่ะชมคลิปให้ ชมโฆษณา ให้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ เมื่อวานแม่แหววไม่ได้ไลฟ์วันนี้น่าจะได้ไลฟ์อยู่เนาะคิดว่า <laughs> วันนี้คงจะได้ไลฟ์อยู่ค่ะไลฟ์สดเนาะค่ะ ก็เลยมาถ่ายผ้าไหมให้พี่ดูก่อนค่ะ เวลาว่างๆเนาะ ค่ะ ขอบคุณพี่ทุกท่านทุกกำลังใจด้วยด้วยค่ะ ให้กำลังใจแม่แหววค่ะ ด้วยผ้าไหมงามๆบ้านน้องเพ็ญเนาะค่ะ เกล็ดหมีไม่แตกค่ะ สวยมากเลยค่ะ ทุกเส้นจะต้องทอให้ตรงด้วยค่ะ ถ้าไม่งั้นจะออกมาไม่สวย ค่ะ คลิปนี้สั้นๆไม่ยาวค่ะ พอให้พี่ได้ดู ผ้าไหมเนาะค่ะ ให้ดูผ้าไหม เบิ่งผ้าไหมบ้านแม่แหวว แม่แหววก็จะมีผ้าขาวม้าค่ะ บ้านน้องเพนก็จะมัดหมี่ บ้านน้องปูก็จะ มัดหมี่เหมือนกันค่ะ ของน้องปูก็จะ2 สกอ ของแม่น้องเพนก็จะ3 สกอ ค่ะ มันแตกต่างกันตรงที่3 สกอกับ2 สกอ3 สกอ แตกต่างกับ2 สกอตรงไหน3 สกอก็จะมีลาย ข้างบนที่แม่แหววถ่ายอยู่นี่ลายไม่ชัดนะคะ ข้างล่างก็จะสวยงามกว่าลายนี้ค่ะ เพราะว่าทางสว่างจะลงอยู่ข้างล่างค่ะ อันนี้ไม่สว่างอยู่ข้างบน แม่แหววก็เลยถ่ายให้ดูไม่ได้เนาะข้างล่างค่ะ ก็ถ้าอยากดูจริงๆก็นี่แหละตัดออกมา ตัดออกจากพื้นมาดูกันจริงๆนั่นแหละถึงจะสวยกว่านี้ ค่ะ แม่แหววก็จ้องแต่จะมาถ่ายหลายวัน <laughs> ถามน้องเพนว่าผืนใหม่หรือยัง น้องเพนบอกว่ายังไม่ได้เลยค่ะแม่แหววถามอีกวันนี้ ถามว่าเพนผืนใหม่หรือยัง น้องเพนบอกว่าได้แล้ว งั้นพี่มาถ่ายเด้อ น้องเพนบอกว่า ได้เลย แม่แหววก็เดินมาถ่ายคลิปให้พี่ได้ดูเนาะค่ะ แต่เจ้าของไม่อยู่ไม่รู้ว่าลายอะไรเนาะแม่แหววไม่ได้ถาม
ลายดอกทานตะวัน
อ๋อลายดอกทานตะวันยายบอกแล้วว่า อันนี้คือลายดอกทานตะวัน อ๋อ ยายนี่คือแม่น้องเพนนะคะคุณยายแม่น้องเพนค่ะ ยายบอกว่าลายทานตะวันค่ะ ข้างล่างจะเป็นผืนหนึ่ง ผืนข้างล่างแม่แหววมาลงคลิปให้พี่ดูแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรอยต่อของผืนใหม่เนาะค่ะ แต่กว่าจะได้อีกผืนหน้าก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์นู่นแหละเนาะยายเนาะ เป็นอาทิตย์นู่นแหละจะได้อีกผืนต่อไปค่ะ เพราะว่าน้องเขาทำหลายอย่างค่ะ เลี้ยงวัวด้วย ทำกับข้าวให้คุณยายด้วย ดูแลครอบครัวด้วยเนาะ เอาเวลาว่างจริงๆ มาทอผ้า เหมือนกับแม่แหววนี่แหละค่ะ แม่แหววก็เอาเวลาว่างจริงๆ มาทอผ้าขาวม้าค่ะ อันนี้สวยมากเลย ยายบอกว่าลายทานตะวันค่ะ คลิปนี้สั้นๆ ค่ะ 8 นาทีเด้อพี่ ขอบคุณที่ให้กำลังใจแม่แหววค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยเด้อค่ะ ค่ะ คลิปนี้แม่แหววขอ 8 นาทีค่ะ จะได้เป็น 8 นาทีต่อคลิปเนาะค่ะ ขออีก 1 นาทีเด้อพี่ค่ะ ขออีก 1 นาที อันนี้จะเป็นลายต่อที่แม่แหววมาถ่ายให้พี่ดูเลยเนาะค่ะ ผืนนั้นค่ะ อันนี้ก็เป็นผืนที่ 24 ค่ะ มีสีฟ้าด้วย สีชมพูด้วย สีขาวด้วย สีเขียวค่ะ จะอยู่ทุกซอกทุกมุมของเนื้อผ้านะคะ อันนี้เขาเรียกมีหมุดเนาะยาย มีหมุดค่ะ มีหมุดเขมรยายบอกค่ะ ถ้ามีสด ถ้าเป็นหมี่สดก็จะไม่ได้แน่นหนาขนาดนี้เนาะยายเนาะ มัดแค่สีสองสีแล้วก็จะย้อมต่ำเลยค่ะ อันนี้เป็นหมี่เขมร มีหมุด เขาเอิ้นมีหมุดเนาะ แม่แหววก็บ่ฮู้ว่าเป็นมีหมุด เขาเรียกมีหมุดจั่งใดเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณพี่ด้วยเด้อค่ะ ที่ให้กำลังใจแม่แหววค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปผ้าไหมงามๆ บ้านหนองปู หรือบ้านหนองเพ็ญ หรือบ้านแม่แหววเนาะค่ะ ค่ะ เจอกับแม่แหววคลิปหน้าหรือผืนหน้าค่ะ ก็คงจะประมาณอีกเป็นอาทิตย์หนึ่งเนาะ กว่าจะได้มาดูผืนที่ 25 นำกันเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะพี่ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ให้ดูตรงนี้ก่อนเนาะค่ะ สวยงามมากเลย ค่ะพี่ บ๊ายบาย เจอกับแม่แหววคลิปหน้าหรือผืนหน้าเด้อค่ะ แม่แหววก็จะคอยเที่ยวมาให้พี่ดูเนาะ ถ้าใครสนใจสั่งแม่แหววได้ผืนละ 3,500 ค่ะ ขอบคุณพี่ทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกับแม่แหววคลิปหน้าหรือผืนหน้าค่ะ